ฟิล์ม รัฐภูมิออกมาชี้แจงเคลียร์ชัดตอบทุกประเด็น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี Forex-3D เป็นแค่ผู้รับจ้างเพียงเท่านั้น สืบเนื่องจากกรณีที่มีรายงานว่า DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายเรียกพยานคดีฟอกเงิน Forex-3D และพบว่ามีสองดาราชื่อดังมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงในคดีดังกล่าว ได้แก่ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ และดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนชัยซึ่งได้นัดมีหมายให้เข้ามาสอบปากคำในวันที่ 8 สิงหาคมและ วันที่ 17 สิงหาคม 2566 หลังจากนั้นทั้งคู่ต่างออกมายืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจ พร้อมหอบหลักฐานเข้าพบ DSI อีกทั้งยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว ฟิล์ม รัฐภูมิแจงหลังมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยง Forex-3D ล่าสุดฟิล์มก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงร่ายยาวลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะครับขอย้ำอีกทีว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจ Forex-3D ไม่เคยไปชวนใครไม่เคยไปรู้เห็นหรือไปเล่นในระบบของ Forex-3D ผมและบริษัทเป็นเพียงคนรับจ้างเมื่อมีลูกค้ามาจ้างงานเราก็ต้องทำครับและในเวลานั้นปี 2561 ทีมงานผมตรวจสอบกันดีแล้วว่าบริษัทผู้จ้างไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยรับทำเกมให้ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกๆคนนะครับ และตัวผมจะเข้าไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดแก่เจ้าหน้าที่ในวันที่ 8 นี้ครับ ถ้าขอเจ้าหน้าที่ไปเร็วได้จะรีบไปเลยครับตอบทุกประเด็นย้ำชัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง Forex-3D ซึ่งภายในวิดีโอด้านฟิล์มได้ออกมาตอบทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสวัสดีครับผมฟิล์ม รัฐภูมินะครับขอบคุณทุกคนที่แสดงความเป็นห่วงกันเข้ามาเข้าเรื่องเลยครับ เหตุผลที่ไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวานเพราะยุ่งมากครับแล้วเมื่อเช้าประชุมงานทั้งวัน เชื่อไหมว่าประชุมไม่รู้เรื่องเลยลูกค้าทุกๆคนมีความเป็นห่วงถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนะ แทบไม่ได้คุยเรื่องงานเลยพอเสร็จงานผมรีบมาอัดคลิปวิดีโอชี้แจงสั้นๆขอแบ่งเป็นสองเรื่องเรื่องแรกที่เป็นข่าวรวมกับ Forex-3D ขอบอกเลยว่าผมไม่เกี่ยวข้อง และไม่เคยรู้เห็นอะไรมาก่อนเลยว่าเขาไปทำการหลอกลวงหรือไปอยู่ในวงแชร์นั้นไม่มีผมแน่นอน และไม่มีชื่อผมอยู่ด้วยแต่เหตุผลที่มันมีชื่อฟิล์มไปอยู่ในบริษัทนี้ได้ยังไงมันเกิดจากสิ่งเหล่านี้ครับ อยากจะขอเกริ่นสั้นๆให้กับคนที่ไม่รู้ได้ฟังก่อนฟิล์ม รัฐภูมิไม่ได้เป็นแค่นักร้องนักแสดงนะครับ ผมเองมีธุรกิจหลากหลายตัวครับและทำมายาวนานมากหลักๆที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของบริษัททำโปรแกรมเมอร์ครับในส่วนของโปรแกรมเมอร์นั้น รวมไปถึงซอฟต์แวร์และเกมด้วยเราทำเกมให้กับทั่วโลกเลยประเทศหลักๆที่จ้างเราคือจีนและเวียดนาม และเกมนี้คุณอภิรักษ์และทีมงานได้ติดต่อให้ผมเข้าไป present ตอนแรกเราก็สกรีนมาเป็นอย่างดี ไม่ประมาทว่าเป็นบริษัทไหนมาจ้างผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ในวันนั้นในปี 61 มันไม่ผิดไง เราไม่รู้ด้วยเขาเอาเงินไปโกงใครมาเราเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างในการทำงาน เขามาจ้างบริษัทผมให้ออกแบบเกมเขียนเกมผมถามว่าจะเอาเกมไปทำอะไรเขาบอกว่าจะเอาเกมไปส่งให้ค่าย การเรน่าและเอาไปขายผมก็บอกว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยรวยดีจังครับเขาบอกว่าเขาทำซุปเปอร์คาร์ ขายรถซุปเปอร์คาร์ก็เลยบอกทีมงานโอเคเราทำเกมให้เขาแล้วกัน เกมทำเกือบเสร็จแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งพอเราทำสัญญาทุกอย่างมีเอกสารมีสัญญาครบถ้วน พอเราเซ็นสัญญาเสร็จเขาจ่ายเงินมาครบถ้วนเราก็รันงานไปตามปกติแล้วพอช่วงหลังๆประมาณปลายปี 62เราเริ่มไม่ได้เงินและเริ่มโทรตามเขาก็หายสาบสูญไปแต่มาตามตัวได้ช่วงปี 62 ประมาณเดือน 6-7 ทีมงานเขาก็ติดต่อกลับมาว่าคุณอภิรักษ์กลับมาแล้ว อยู่ต่างประเทศตลอดเลยและเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอีกแล้วผมก็รีบตามเพราะกลัวไม่ได้เงินก็เลยตามเงินไปเบ็ดเสร็จแล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงและเลื่อนเราไปเรื่อยๆจนมันมีที่มาว่าทำไมถึงมีชื่อผมเข้าไปอยู่ในบริษัทนี้เพราะว่าเราตามไปเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่โอนตังให้เราเราก็ใช้ทุกวิถีทางในการตามเขาติดต่อกลับมา และเขาบอกว่าจะโอนเงินตรงมาที่ผมเลย นี่เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทำไมถึงมีชื่อผมเข้าไปอยู่ด้วยผมก็บอกว่าเอาสิโอนเข้ามาก่อนเลย และเขาก็โอนเข้ามาผมได้เตรียมเอกสารทุกอย่างไว้ชี้แจงเรียบร้อย ตอนนั้นมันก็เข้ามาประมาณเกือบ7 ล้านแต่ไม่ใช่งวดเดียวเข้ามาทีละ2 ล้านล้านเรื่อยๆจนครบแต่ค่าเกมยังไม่ครบเขาก็หายไปเลย เราก็ตามตลอดมารู้อีกทีหนึ่งคือเป็นข่าวแล้วเรื่องมีแค่นี้เองเอกสารก็มีการเซ็นสัญญาทุกอย่าง ด้วยลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องทุกอย่าง ข้อมูลเหล่านี้ผมจะเอาไปยื่นให้กับทาง DSI นะครับ เพื่อที่จะชี้แจงตัวผมเองมีเท่านี้เองครับทุกคน เราเป็นผู้รับจ้างครับ เราไม่รู้เห็นเลยกับสิ่งที่เขาฉ้อโกง หรือวงแชร์อะไรทั้งนั้นเราไม่รู้เห็น และตัวผมก็ไม่เข้าไปเล่นด้วย ถ้ารู้ว่าเป็นวงแชร์ว่าหลอกลวงประชาชน เพราะฉะนั้นตัวผมก็มาพูดให้ทุกท่านสบายใจนะครับ และเดี๋ยววันที่ 8 ผมจะไปหาเจ้าหน้าที่ทาง DSI ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ